สวัสดีครับผมที่นี่บริษัท ป.ชัยเจริญเทรดดิ้งจำกัดนะครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานตัวจักร Newlong เอ็น พี สาม ไอ ไอ นะครับผมตัวนี้เป็นจักรแท้จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะซึ่งทางบริษัทรับประกันให้หนึ่งปีเต็มนะครับผมวิธีการใช้งานจะค่อนข้างง่ายเหมือนตัวจักร เอ็น พี เจ็ด เลยนะครับผมก็คือใช้วิธีคือกดสวิตช์ตรงนี้นะฮะในการสั่งเย็บนะครับเมื่อเราทำการกดแล้วปุ๊บนะฮะจักรจะทำการเย็บให้เลยนะครับผม แล้วก็ต่อมารายละเอียดต่อมาก็คือจะเป็นตรงนี้นะฮะจะเห็นสังเกตเห็นว่าจะมีฝาอยู่ตรงนี้อยู่นะครับผมสามารถเปิดปิดได้ เอาไว้สำหรับ ใส่น้ำมันหล่อลื่นภายในนะครับผมเราจะต้องเปิดฝาแล้วเราก็ใช้กระปุกน้ำมันที่มีหูใส่เข้าไปในนะฮะเราก็บีบน้ำมันใส่เข้าไปนะครับผมเพื่อที่ทำให้จักรภายในนั้นเกิดการหล่อลื่นนะฮะไม่ให้เกิดการสึกกร่อนนะครับเพื่ออายุเพื่อยืดอายุการใช้งานตัวจักรตัวนี้นะครับผม ต่อมาก็ เป็นตัวระบบตัดด้ายนะครับ เมื่อเราเย็บแล้วเนี่ยฮะเราจะมีด้ายโผล่ออกมานะครับผมเราใช้วิธีการผลักตัดเข้าไปนะฮะใบมีดจะทำการตัดให้นะครับผมก็คือ เราเริ่มเป็นหูอย่างนี้เราก็ใช้วิธีด้ายคือเราจะดันเข้าไปในร่องตรงนี้นะครับเมื่อเข้าไปในร่องตรงนี้ปุ๊บ ใบมีดจะทำการตัดให้แล้วนะครับผมอ่าแล้วผมจะทำการเย็บให้ดูนะครับผมว่าการเย็บเป็นยังไงแล้วก็ใช้วิธีผลักตัดยังไงนะครับ วิธีการถือก็คือเราจะจับในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้นิ้วชี้เนี่ยฮะพร้อมที่จะกดสวิตช์ตลอดเวลานะครับผมตัวนี้ ก็จะถือในลักษณะนี้นะครับแล้วอันนี้เป็นสมมติสมมติเป็นกระสอบของลูกค้านะครับผมก็เอามาจ่อปากเย็บในตรงนี้นะครับผมเข้ามาตรงนี้นะฮะ เมื่อเมื่อพร้อมที่เย็บแล้วเราก็ทำการกดเย็บได้เลยนะครับ นะครับเมื่อมีด้ายออกมาแล้วนะฮะด้ายยังไม่ถูกตัดนะครับผมให้เข้าไปทางร่องนะครับแล้วก็กดนะฮะจะตัดด้ายให้อัตโนมัตินะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูรอยเย็บนะครับผมว่าของ รอยเย็บของ เอ็น พี สาม เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นรอยถักของตะเข็บคู่นะครับผมก็คือเป็นรอยถักสองชั้นนะฮะก็คือสามารถรองรับน้ำหนักกระสอบได้ถึง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับผมรอยถักตัวนี้นะฮะ เป็นรอยถักที่มีความแข็งแรงทนทานนะครับผมไม่ฉีกขาดแน่นอนครับผมรอยถักตัวนี้ ก็ถ้าหากลูกค้าสนใจจากตัว เอ็น พี สาม ตัวนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อที่บริษัทได้โดยตรงตลอดเวลานะครับผมเบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สอง หก เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด นะครับผม ก็ขอบคุณมากเลยครับวันนี้สวัสดีครับ